เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ขอรับประกัน 100% เลยว่ามันเป็นเรื่องจริง เมื่อพี่ได้เข้าไปที่เมือง Brookhaven แล้วพี่ก็เจอกับคนหน้าแปลก คนแปลกหน้า ทั้งสองคนเต้นกันอย่างเมามัน โดยไม่สนว่าใครจะมองว่าอย่างไร เหมือนมีคนแอบมอง แต่ไม่สน no care มาเต้นกันต่อเถอะเพื่อน ได้เลยเพื่อน แต่เธอยังมองเราอยู่นะ no สน no care เต้นต่อรออะไร ทำไมต้องแคร์สายตาคนรอบข้างด้วย แล้วเจ้านายจะยืนดูเขา เขากำลัง เดี๋ยวก่อน พวกนายทำอะไร เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะว่าพวกนาย และทันใดนั้นเอง คนหนึ่งคน ก็สลบ เราก็เลยใจดี พาเขาไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ระหว่างทางที่พี่กำลังพาเขาไปส่งที่โรงพยาบาล ก็ดันเจอเขากับกองโจร เจ้านายถูกลอบทำลาย ร่างของเจ้านายสลบกลางกลองหิมะ แต่โชคดีมีผู้ชายใจดีคนหนึ่ง เขาขออุ้มเจ้านาย และจากนั้น เขาก็พาเจ้านายเข้ามาในบ้าน บ้านของเขาไม่มีใครอยู่ เขาทำการล็อกประตู จากนั้นพาเจ้านายขึ้นไปบนชั้นสอง และเข้าไปที่ห้องนอนส่วนตัวของเขา เขาวางเจ้านายลงบนเตียงนุ่มๆ และจากนั้น เขาก็เดินออกไปจากห้อง ปล่อยให้เจ้านายนอนอยู่บนเตียงคนเดียว คืออะไรอ่ะ ทำไมถึงพาเรามาในห้องแบบนี้ทุกคน แล้วเขากำลังจะไปไหน เราต้องรีบตื่นเดี๋ยวนี้แหละ เริ่มแล้วทุกคน มันเริ่มจะไม่ดีแล้ว การที่เรามาอยู่ในบ้านของใครก็ไม่รู้2 ต่อ 2แบบนี้มันไม่ดีนะคะทุกคน เราต้องรีบเผ่นถึงแม้มันจะเป็นแค่เกมก็ตาม เราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้ มันอันตรายเกินไป พี่จึงตัดสินใจวิ่งออกจากห้องค่ะ แต่ไหนๆก็เข้ามาในบ้านคนอื่นแล้ว พี่ก็เจอเข้ากับตู้เซฟ เดี๋ยวก่อนอ้อ และทันใดนั้นเอง ผู้ชายคนนั้นก็ได้กลับเข้ามาในบ้านของเขาอีกหนึ่งครั้ง แล้วเขาก็พบว่าเจ้านายกำลังยืนอยู่ที่ตู้เซฟ เขายืนนิ่งไม่พูดอะไร จากนั้นเหมือนพยายามพูดอะไรบางอย่าง เจ้านายรีบยกมือขึ้นทันใด เขาบอกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ทำท่าพูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วจากนั้น เจ้านายก็โดนถีบออกจากบ้าน จบบริบูรณ์